สวัสดีครับทุกคนพบกับพี่ช้างอีกแล้วครับเช่นเดิม วันนี้มีโจทย์เด็ดๆมาฝากอีกแล้วครับนะเป็นโจทย์จากตำราต่างประเทศนะใช้เป็นข้อสอบคัดเลือกนะนักเรียนม.ปลายนะพวกเกรดสิบสองน้องครับนะเกรดสิบสองนี่ก็คือม.หก ถ้าเทียบกับเมืองไทยเนี่ยนะครับนะมันแล้วแต่นะว่าเป็นหลักสูตรอังกฤษหรือเป็นของอเมริกันถ้าอเมริกันอาจจะเป็น year สิบสามนะครับนะหรือเกรดสิบสามนะหรือจะเป็น year สิบสองไปเลยก็แล้วแต่เขาเรียกนะครับนะถ้าใครเรียนถึงเกรดสิบสามเนี่ยก็จะไปเรียนในมหาวิทยาลัยอีกแค่สามปีโจทย์อย่างนี้แหละครับเป็นโจทย์ที่คัดเลือกเด็กเข้าไปเรียนมหาวิทยาลัยในมหาวิทยาลัยดีๆดังๆในต่างประเทศพี่อุตส่าห์ไปสรรหามาคัดมาให้พวกเราลองซ้อมมือเพราะโรงเรียนที่พวกเราจะไปสอบเป็นโรงเรียนวิทยาศาสตร์พิเศษไม่ใช่โรงเรียนปกติอาจารย์ที่ออกข้อสอบเขาไม่เคยยั้งมือเพราะเขาคิดว่านะรับจำนวนแค่สองร้อยสี่สิบคนเนี่ยนะเด็กต้องเตรียมพร้อมเตรียมการไขว่คว้าหาความรู้แหวกฟ้าคว้าดาวนะเตรียมตัวนะครับตะเกียกตะกายดิ้นรนขวนขวายมาแล้วอย่างดีถูกไหมเพราะฉะนั้นพวกเราไม่ต้องกลัวครับมีทีมเทรนเนอร์นะอย่างพวกพี่สี่คนนะครับนะพี่ช้างพี่เอพี่ก๊อฟพี่ภูมิพวกเราสบายใจได้เรียนให้ครบทั้งสามสิบข้อพวกเราจะเก่งขึ้นแบบมีนัยยะสำคัญนะครับพวกเราจะรู้ได้ด้วยตัวพวกเราเองนะครับนะไหนลองอ่านโจทย์สิครับเป็นพหุนามที่ต่างประเทศนิยมออกมากถ้าคนไม่เคยพบมาก่อนส่วนใหญ่จะตึ๊บเลยนะเหมือนในสติ๊กเกอร์ไลน์เลยตึ๊บเลยนะครับนะเคยเห็นไหมนะไอตัวเด็กกะลานะครับนะตึ๊บเลยน้องครับนะทุกคนเขาบอกว่ามีพหุนามตัวตั้งคือใครนะ x กำลังหนึ่งร้อยใช่ไหมลบด้วยใครครับลบด้วย สอง x กำลังเก้าสิบเก้าบวกสี่ถูกไหมหารด้วยใครนะ หารด้วยนะ x กำลังสองลบ สาม x บวกสองนะครับแล้วถามว่าหารกันเสร็จแล้วเศษเหลือจากการหารเนี่ยตรงกับช้อยข้อใดเขาก็วางห้าช้อยเหมือนกันในเมืองนอกแต่เป็น A B C D E แบบนี้ทุกคนครับถ้าคนที่ไม่เคยพบมาก่อนมันมึนนะจะไปตั้งหารยาวโอ้ยกว่าจะใส่กำลังให้ครบต้องเรียงจากกำลังร้อยกำลังเก้าสิบเก้ากำลังเก้าสิบแปดกำลังเก้าสิบเจ็ดกำลังเก้าสิบหกไปเรื่อยแค่เขียนเสร็จก็หมดไหมหมดสติน้องครับฟุบเลยลมปราณแตกซ่านธาตุควายเข้าแทรกเลยถูกเปล่านะมันทำปกติแบบนั้นไม่ได้อยู่แล้วทุกคนฟังพี่ถ้าคนที่เจ๋งสุดๆนะเรียนเรื่องพหุนามหรือเรียนพีชคณิตมาเข้าใจเนี่ยจะต้องรู้เลยว่าถ้าเป็นเรื่องการหารเนี่ยสมการที่สำคัญที่สุดของการหารที่เด็กทุกคนต้องรู้คือตัวตั้งเกิดจากใครครับ เกิดจากตัวหารใช่ไหมคูณด้วยใครนะบอกพี่ช้าง คูณด้วยผลหารแล้วต้องบวกด้วยใครครับ บวกด้วยเศษเห็นไหมนี่คือสมการสำคัญที่สุดในเรื่องการหารเลยต้องรู้เลยนะตัวตั้งเกิดจากตัวหารคูณผลหารแล้วบวกด้วยเศษและและถ้าเป็นเรื่องของการหารพหุนามทุกคน เศษตัวนี้จะต้องเป็นยังไง เศษตัวนี้จะต้องมีเลขชี้กำลังหรือมีดีกรีถูกไหมเขาชอบเรียกว่าดีกรีดีกรีของมันต้องน้อยกว่าใคร ต้องน้อยกว่าดีกรีของตัวหาร นะที่ต่างเช่นถ้าตัวหารเนี่ยเป็นพหุนามดีกรีสองเศษจะต้องเป็นพหุนามดีกรีหนึ่งกับดีกรีศูนย์จริงไหม แต่ถ้าตัวหารเป็นพหุนามดีกรีสามเศษตัวนี้ก็จะเป็น พหุนามดีกรีสองดีกรีหนึ่งดีกรีศูนย์เห็นป่ะยังไงต้องน้อยกว่าตัวหารนะดีกรีของเศษต้องน้อยกว่าดีกรีของตัวหารทุกคนสบายแล้วไหนบอกพี่ช้างนี่ใครเป็นตัวตั้งนะโจทย์ให้มาใครเป็นตัวตั้ง x กำลังหนึ่งร้อยลบใครนะ สอง x กำลังเก้าสิบเก้าบวกใครอีกตัวนะบวกอีกสี่ เห็นไหมเท่ากับตัวหารคือใครนะ x กำลังสองลบ สาม x แล้วบวกด้วยสองผลหารทราบไหมไม่ทราบ พี่ก็ค้างไว้ผลหารไม่ทราบก็เขียนว่าผลหารแล้วบวกเศษเศษทราบไหม จะทราบได้ยังไงล่ะเขาถามเราถ้าทราบเราก็ตอบแล้วถูกไหมอย่าไปตกใจนะทุกคนบอกพี่ช้างนี่ ตบอย่างกับตบโรตีเห็นไหม ตัวหารดีกรีสองเพราะเศษต้องดีกรีหนึ่งกับดีกรีศูนย์พี่ก็เลยสมมุติว่าเศษเป็นใครซะ เป็น ax กำลังหนึ่งบวก b เห็นไหมนี่ถ้า ax กำลังหนึ่งอย่างนี้ดีกรีหนึ่ง b นี่ดีกรีศูนย์เห็นไหมสบายมากทุกคนยิ้มแล้วถ้าน้องหาสองตัวที่พี่ติ๊กเครื่องหมายถูกตรงนี้ได้ว่า a กับ b เป็นใครจบไหมจบเพราะเขาถามว่าเศษเป็นใครถูกไหมหนูสมมุติว่าเศษเป็น ax บวก b มันต้องรู้ a กับ b ถึงจะตอบเศษได้บางคนบอก นะหนูก็ตั้งสมการแบบนี้ได้แล้วมันจะไปต่อยังไง มันตึบมันตันมันมองไม่ออกเลยแม่น้องครับเส้นผมบังภูเขา มันนิดเดียวน้องมันนิดหนึ่งเท่านั้นเองถ้าหนูมองเห็นนะจบเลยทุกคนดูนี่ฝั่งซ้ายเฉยไว้ x กำลังหนึ่งร้อยลบ สอง x กำลังเก้าสิบเก้าบวกสี่เฉยไว้ทุกคนเห็นยึกยือที่พี่ขีดไหม แยกตัวประกอบได้ไหมสบายเลยครับแยกได้ใครครับพวกเรา แยกได้ x ลบหนึ่งคูณ x ลบสองเห็นไหมพจน์กลางเช็คได้ลบ x ลบสอง x เป็นลบ สาม x เห็นป่ะพจน์ท้ายบวกสองตรงเป๊ะคูณกับใครนะ คูณกับผลหารซึ่งไม่รู้ว่าเป็นใคร บวกด้วยเศษคือใครนะ ก็คือ ax บวก b ที่น้องสมมุติเอาไว้อย่างนี้จริงไหมทุกคนครับ ตัวแปรที่น้องต้องการคือ a กับ b คือ a กับ b กี่ตัวแปร กี่ตัวแปร สองตัวแปรไม่ได้ใบเลยนะสองตัวแปร แสดงว่าต้องมีกี่สมการถึงจะแก้ได้ ก็ต้องสองสมการถูกไหมน้องแล้วจะสร้างสมการให้เกิดขึ้นมาได้ไงสองสมการโอ้อย่าไปตกใจ เทคนิคตรงนี้แหละครับ ถ้าเป็นเด็กมต้นนะครับนะนะมหนึ่งมสองมสามเนี่ยมักจะไม่ค่อยรู้ ถ้าเป็นพวกมปลายนะพวกทีมชาติ พวกที่จะไปคัดตัวโอลิมปิก พวกสอวนเนี่ยเห็นปุ๊บเขายิ้มเลยครับ น้องต้องแทน x กี่ครั้งรู้ไหมสองครั้ง ครั้งแรกแทน x ด้วยหนึ่งพอแทน x ด้วยหนึ่งปุ๊บก้อนนี้จะเป็นศูนย์คูณปุ๊บก้อนนี้ทั้งหมดจะเป็นศูนย์หมดเลย ไม่เชื่อลองดูนะ ทุกคนนี่ถ้าพี่ช้างแทน x ด้วยเลขหนึ่งจะเกิดอะไรขึ้น นี่เกิดอะไรขึ้นอ้าวเขียนแบบนี้ด้วย พวกเราอยู่มอต้นพี่ยินดี เขียนว่าแทน x เท่ากับหนึ่งออกมาจะกลายเป็นฝั่งซ้ายได้เร็วหนึ่งกำลังร้อยลบสองคูณหนึ่งกำลังเก้าเก้าอ่ะพี่เขียนแบบนี้กันหนึ่งกำลังร้อยอย่าให้พี่เขียนเลยนะเขียนหนึ่งเลยนะลบสองคูณหนึ่งกำลังเก้าเก้าก็ได้ลบสองแล้วบวกด้วยสี่ขวามือครับ โอ้โหน้องหนึ่งลบหนึ่งเป็นศูนย์คูณใครก็ได้ศูนย์แน่ น้องแทนหนึ่งลงไปกลายเป็นพูดกลายเป็น a บวก b แบบนี้ ในที่สุดเขียนใหม่ให้สวยงาม a บวก b ของน้องจึงกลายเป็นใครนะสี่บวกหนึ่งเป็นห้าลบสองเหลือสามมาแล้วครับ นี่ไงครับ มาแล้วครับสมการที่หนึ่งขาดอีกสมการหนึ่งคือสมการที่สองทุกคนแทน x ด้วยใครบ้าง ด้วยเลขสองน้องเห็นไหมเนี่ยเทคนิคแบบนี้ ถ้าน้องอ่านเองอยู่บ้านน้องไม่รู้เห็นไหมต้องมีเทรนเนอร์ต้องมีโค้ชคอยแนะนำทุกคนพอแทน x ด้วยสองยิ้มแล้วบอกว่าตกใจหุยพี่ช้าง ไม่แย่เหรอเนี่ยสองกำลังหนึ่งร้อยอย่าไปตกใจ นี่สองกำลังอะไร สองกำลังเก้าเก้าสองกำลังเก้าเก้าคูณสองกำลังหนึ่งได้สองกำลังหนึ่งร้อยไหมอ่ะพี่ยินดีนะเขียนแบบนี้ให้ทุกคนจะได้สบายใจกลับบ้านทุกคนจะได้สบายใจ เห็นไหมนี่คูณแบบนี้ น้องแล้วก็บวกด้วยเลขสี่ เห็นไหมพอเลขสองใส่ตรงนี้ปุ๊บก็เป็นศูนย์คูณปุ๊บก็กลายเป็นศูนย์ตรงนี้กลายเป็นเลขสอง สอง เอ บวกอะไร สอง เอ บวก บี อย่าไปตกใจทุกคนครับสองคูณสองกำลังเก้าเก้าได้สองกำลังหนึ่งร้อยแสดงว่าอีกก้อนนี้กับก้อนนี้ตัดหมดไหมหมดนั่นก็หมายความว่าบัดนี้หนูเหลือใครนะเร็ว เหลือ สอง เอ บวกกับ B มีค่าเท่ากับเลขอะไรเลขสี่ออกมาเป็นสมการที่สองโอ้สองสมการนี้ใครแก้ไม่ได้เนี่ยน้องครับนะพี่จะเอาไขมันในตัวขว้างน้องนะครับนะน้องจะจมกองไขมันเลยทุกคนยิ้มเลยมองตาเปล่าก็รู้แล้วจับสองสมการลบกันเอาสมการที่สองตั้งลบด้วยสมการที่หนึ่งเกิดอะไรขึ้นเร็ว ลบเปี้ยงก็เหลือ A เดียว B ลบ B หมด สุดท้าย A ของน้องก็ตอบเลขอะไรครับ เลขหนึ่งพอน้องได้ A เป็นหนึ่งปุ๊บ มันก็ชิ่งต่อเลย B ของน้องจะกลายเป็นใครบอกพี่แล้ว A เป็นหนึ่งใส่เปี้ยงลงไป B ก็เป็นเลขสองน้องเห็นไหม B ก็เป็นสองมาแล้วเป็นขั้นเป็นตอน เพราะฉะนั้นยิ้มแล้ว เศษที่น้องสมมุติไว้เท่ากับใครนะ ax บวก b a ของหนูเป็นหนึ่ง หนึ่งคูณ x ได้ x b ของหนูเป็นสองเศษของน้องจึงกลายเป็นวงสีแดงเลยเห็นไหมเศษของน้องจึงกลายเป็น x บวกสองทุกคนครับซึ่งตรงกับช้อยข้อที่ ตรงกับช้อยข้อที่ข้อที่สามเห็นไหม ยากไหมครับถ้าไม่รู้วิธีการเนี่ยยากนะครับถ้ารู้ปุ๊บต่อไปออกมาแบบนี้คะแนนช่วยชัดๆถ้าออกในข้อสอบมหิดลวิทยานุสรณ์จริงทุกคนก็จะยิ้มเลยทำเสร็จเอาข้อสอบไปส่งนะไหว้อาจารย์สามครั้งอย่างสวยงามแล้วถามท่านเลยว่ายากกว่านี้มีอีกไหมเห็นไหมครับนะแต่ต้องวิ่งให้ทันนะครับท่านอาจจะเอาแปรงลบกระดานขว้างน้องได้นะนะเอาจดลงไปนะครับนะสำหรับเทคนิคดีๆในวันนี้ก็ได้รับไปเพียบแล้วนะครับนะค่อยพบกันใหม่ในครั้งหน้าครับนะพี่ตกมันไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับวันนี้